สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วจ้ะนะ ไปสวนมาถึงบ้านละ เมื่อเช้านี้อบเป็ดเอาไว้จ้ะนี่อบเป็ดเอาไว้ให้พี่แอนดี้นะจอยก็เอาเอาไอ้นี่ยัดไปข้างข้างข้างในท้องมันอะไอ้หอมหัวใหญ่แล้วก็ขิง เอาใส่ไปข้างในมันได้เป็นเครื่องเทศที่หอมจ้ะเนี่ยนะอบอบใส่ผงหมูแดงจ้ะแล้วจอยไปเก็บผักมาเพื่อนๆนะจอยเก็บเสร็จจอยก็ให้พี่แอนดี้เขาเอากลับมาบ้านเมื่อเช้านะเพื่อนๆนะถ้าดูคลิปของเมื่อเช้าก็จะเห็นนะจ๊ะนะจอยยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวจะมาทำความสะอาดที่บ้านเอาจ้ะนี่ต้นหอมที่จอยปลูกเองในสวน แล้วก็ไปเก็บคะน้ามาจ้ะเนี่ยคะน้าเราก็จะจะทำคะน้าผัดน้ำมันหอยใส่กุ้งอะจ้ะนะอยากจะอยากจะกิน ช่วงนี้ก็กินผักในสวนเรานี่แหละก็กลับไทยก็ไม่ได้ขนผักอะไรมาทั้งนั้นไม่ได้ขนผักมาเพื่อนๆจอยมันเหนื่อยมันไม่ได้มีกระจิตกระใจจะไปหาซื้อผักขนมาหรอกเพื่อนๆเพราะว่าผักจอยก็ปลูกเอาไว้อยู่แล้วอ่ะอันนี้ก็คือผักจ้ะเดี๋ยวจอยจะล้างทำความสะอาดแล้วจะเอาผักใส่กุ้งอืมคะน้าอันนี้ก็จะเอาไว้ อันนี้ก็จะเอาไว้ในตู้เย็นก่อนยังไม่ทำความสะอาดจ้ะเดี๋ยวทำความสะอาดหมดอ่ะมันจะเน่าเร็วเพื่อนๆมันจะมันจะเน่ามันจะเสียเร็วจ้ะอันนี้จอยก็จะเก็บในใส่ในตู้เย็นเอาไว้จ้ะเดี๋ยวเอาเป็ดคุมเอาไว้ก่อน เข้ากลับไปในเตาอบจ้ะแต่ไม่ได้เปิดต้องเปิดนะเอาไว้ในนี้เฉยๆอันนี้ก็ใส่ในตู้เย็นไว้จ้ะอืมนี่ก็จะไว้ผัดเด็ทีนี้จอยจะมาไอ้นี่จ้ะลอกต้นหอมเพื่อนๆลอกเอาขี้ดินทิ้งจ้ะนะลอกเอาขี้ดินทิ้งปลูกต้นหอมกินเองจ้ะมันขึ้นง่ายไงลอกเอาดินออกจอยไม่ได้ล้างมาก่อนกลัวมันแบบว่ามันถูกน้ำแล้วมันจะทำให้เจาะเจาะเฉอะแฉะไปทั่วจ้ะ จากนั้นก็นำไปล้างให้สะอาดจ้ะนะจอยก็เก็บมาประมาณนี้พอกินนะจ๊ะเพราะว่าพี่แอนดี้เขาจะกินกับเป็ดเนาะทำกินแบบสไตล์ญี่ จีนนะไม่ใช่ญี่ปุ่นเพื่อนสไตล์จีนเนี่ย นะเหมือนกับมีแพนเค้กด้วยจ้ะนี่จ้ะ จอยก็ปลูกกินของจอยอย่างนี้ทุกปีจ้ะมันต้นมันจะอร่อยกว่าที่ขายในห้างไง พักเอาไว้จะให้มันสะเด็ดน้ำเนาะจากนั้นจอยก็จะมาหั่นผักคะน้าจ้ะหั่นผักผักคะน้าจอยก็หั่นชิ้นพอประมาณที่จอยจะกินนั่นแหละจ้ะเพื่อนๆนะ แช่น้ำเอาไว้จ้ะเตรียมพร้อมล้างนี่จ้ะ จอยชอบกินผักคะน้าเป็นพิเศษนะเพื่อนๆนะจอยบอกไว้ก่อนเพื่อนๆไม่ต้องห่วงแต่ว่าจอยปลูกเยอะจอยจะกินหมดไหมจอยจะกินทันไหมทันจ้ะนะเพราะว่าสามีจอยก็ชอบลูกก็ชอบจ้ะเมนู ทำเกี่ยวกับผักคะน้านี่มันมีหลายเมนูนะเพื่อนๆนะ จะผัดจะอะไรโอ้เยอะแยะมากมายจ้ะกินทันอยู่จ้ะ ทีนี้ก็ล้างให้สะเด็ดน้ำนะเพื่อนๆนะพักเอาไว้เดี๋ยวเราก็จะเตรียมผักผัดจ้า จอยก็นี่มีกระเทียมกับพริกจ้ะนะกระเทียมกับพริกสดหั่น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 ซอยซอยลงไปจ้ะ พริกก็ซอยซอยด้วยนะเพื่อนๆนะซอยให้ชิ้นปประมาณเท่าที่เพื่อนๆจะกินนะจ๊ะนะ ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กมากอะจ้ะ พอประมาณ หั่นแล้วแต่ความชอบจะหั่นแบบไหนก็ได้จ้ะ จากนั้นจอยก็จะแกะกุ้งจ้ะ ซื้อกุ้งมาจากเมืองลีดอะจ้ะในตลาดสดอะเนาะ ก็จะมาแกะเอาขี้มันมันออกจ้ะเพื่อนๆเขาเรียกขี้กุ้งอะเนาะ แล้วจ้ะผ่าหลัง ดึงเส้นขี้ออกจ้ะ เนี่ยจะทำไปเรื่อยๆจ้ะจอยอยากจะกินไงวันนี้นึกอยากจะกินผัดผัก ใส่กุ้งอย่างเงี้ยจ้ะ พูดไปพูดมาก็ลิ้นพันกันเพื่อนๆเอ้ยนะจอยพูดผิดพูดถูกก็ขอขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ การพูดจาจอยมันไม่ฉะฉานนะจ๊ะเพื่อนๆจอยก็ขอโทษขออภัยนะเอาแบบที่ที่แบบง่ายๆสไตล์จอยเองอะจ้ะนะจากนั้นก็ล้างให้สะอาดจ้ะ จอยก็นี่แหละล้างประมาณเนี้ยของจอยจ้ะ แล้วเราก็จะเตรียมไปผัดเนาะ กุ้งมันตัวใหญ่นะเพื่อนๆไม่รู้ไซส์อะไรนั่นแหละแต่ว่าตัวใหญ่อะจ้ะ นี่จ้ะ ล้างเสร็จก็เอาพักไว้ในถ้วยจ้ะ จากนั้นจอยก็จะเตรียมน้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชลงไป ใส่พริกตามลงไปจ้ะนี่ แล้วก็ผัดให้หอมเพื่อนๆให้หอมหอมเหลืองๆหน่อยๆจ้ะ ใครไม่ชอบพริกก็ไม่ต้องใส่พริกนะใส่แต่กระเทียมลงไปแค่นั้นพอจ้ะ จากนั้นก็เติมด้วยกุ้งจ้ะผัดกุ้งให้สุกก่อนนะเพื่อนๆค่อยใส่ผักลงไป นี่จ้ะกุ้งตัวใหญ่นะเพื่อนๆไม่ใช่ตัวไม่ใหญ่ดูสิ เต็มกระทะจอยละ ผัดไปจ้ะ ผัดให้กุ้งเขาสุกนั่นแหละ เพราะว่าพวกอาหารพวกนี้ต้องทำให้สุกจ้ะ ท้องมันจะได้ไม่เสียเนาะผัดกุ้งให้สุก ผักค่อยเอาใส่ทีหลังนะจ๊ะนะ เนี่ยผัดไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆจ้ะนั่นแหละจนกว่าเขาจะสุก คนหลายรอบแล้วเพื่อนๆ ทำผัดกะเพราก็อร่อยนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าอยากจะกินผัดผัดไอ้คะน้ากุ้งไง ใส่คะน้าลงไปจากคะน้านี่เห็นจอยใส่ทำเยอะๆนะกะละมังนึงเนี่ย พอผัดออกมานี่ยุบเหลือไม่เยอะนะเพื่อนๆ เพราะกุ้งจอยมันเยอะไงนะ จอยใส่กุ้งเยอะจอยก็ต้องใส่คะน้าเยอะๆแต่คะน้าพอโดนความร้อนแล้วมันก็ หดยุบลงอะเนาะใส่น้ำมันหอยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาล ต่อด้วยรสดีหรือคนอจ้ะนะใครมีคนอก็ใส่คนอเหมือนจอยนี่แหละ จอยจะไม่ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะเพราะว่า น้ำมันหอยมันก็ ไอ้นี่อยู่แล้วเค็มอยู่แล้วอะคนอก็เค็มอยู่แล้วเพื่อนๆใส่หลายอย่างมันก็จะเค็มเกินไปจ้ะก็ใส่ประมาณนี้รสชาติกำลังกลมกล่อมเข้มข้น พอประมาณรสชาติที่เราชอบนั่นแหละจ้ะ จอยก็จะมาทำเป็ดให้พี่แอนดี้จ้ะทีนี้เป็ดเนี่ยจอยอบตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะนะจอยตื่นมาตีสี่จอยก็อบเลย ก็คือ เห็นแดงๆนี่จอยใช้ผงหมูแดงตาโรโบนะเพื่อนๆนะ จอยก็หมักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะจ๊ะ ไม่ไม่ใส่น้ำมันหอยไม่ใส่อะไรทั้งนั้นจ้ะใส่แต่ไอ้ ผงหมูแดงตาโลโบ เนี่ยจ้ะจอยก็หั่นออก ต้องหั่นให้เขาจ้ะแล้วเขากินเขาหั่นเองไม่เป็นเพื่อนๆแต่ว่าอยู่ในท้องเป็ดอะจอยก็จะมีหอมหัวใหญ่กับขิงหั่นเป็นแว่นๆนะเพื่อนๆนะแล้วก็ไอ้ดอกโป๊ยกั๊กที่ไว้ทำพะโล้จ้ะ จอยก็หมักกับไอ้นี่ กับไอ้ผง ผงหมูแดงอะจ้ะแล้วจอยก็ยัดเข้าไปในท้องแล้วก็เย็บ เย็บท้องเป็ดจะไม่ให้เพื่อแบบพวกเครื่องเทศมันออกมา เพราะว่าเป็ดมันจะได้หอมอร่อยเพื่อนๆจะคล้ายๆแบบ เป็ดอบของจีนน่ะคล้ายๆอย่างนั้นนะจ๊ะ มันจะได้ดับกลิ่นคาวแต่ว่า จอยจะตัดตูดเป็ดทิ้งนะเพื่อนๆนะจอยไม่เอาตูดเป็ดเพราะว่ามันจะเหม็นสาบจ้ะ เดี๋ยวจะหั่นชิ้นบางๆพี่แอนดี้เขาจะกินกับแพนเค้กไงห่อแพนเค้ก แล้วก็จะมีต้นหอมแล้วก็ แตงกวาจ้ะแล้วก็จะมีน้ำราดเขา นี่จะหั่นไปมีดก็คมคมเอามาจากเมืองไทยเพื่อนๆเอ้ย ไม่ทิ้งเอาไว้ไงงวดนี้ทุกทีจะทิ้งหมด นี่จะหั่นไปจนกว่าจะเสร็จนั่นแหละจ้ะ เนื้อนี่นุ่มๆฉ่ำๆจ้ะนะจอยไม่ให้มันหนังมันกรอบมากถ้าหนังมันกรอบมากเนื้อมันจะแข็งมันจะกินไม่อร่อยจ้ะนะให้เนื้อมัน ให้จอยชอบเนื้อเป็ดฉ่ำๆอ่ะเพื่อนๆ ไม่แห้งมากอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ที่ไอเนี่ยที่ซื้อตามร้าน เทคเอาเวย์อะนะอาหารตามสั่งของจีนน่ะ ถ้าเป็ดอบนี่จะแข็งเพื่อนๆเนื้อแข็งมาก คือแบบเคี้ยวยากอะจ้ะ จอยก็จะทำสไตล์ของเรานี่แหละ อบสไตล์เขา แต่อบแบบว่าทำให้มันเนื้อฉ่ำๆไง นี่จ้ะค่อยๆหั่นไป ชิ้นบางๆชิ้นหนามากก็เคี้ยวยากจ้ะเพื่อนๆเป็ดนี่เป็นอะไรที่แบบน้ำมันเยอะนะ ใช้เวลาการอบก็นานพอสมควรจ้ะ จอยไม่เคยแบบตั้งเวลานะเพื่อนๆนะจอยก็จะกะดู สังเกตด้วยสายตาเราไว้นี่แหละว่ามันสุกไม่สุกอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ หั่นไป แต่ว่าจอยไม่ได้กินให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยกับพี่แอนดี้ชอบนั่งกินแบบว่า บางทีไม่อยากออกกล้องอะตอนกินเพื่อนๆนี่จ้ะหั่นเสร็จแล้วจ้ะ นี่ก็อีก หนึ่งเมนูที่ว่าเก็บผักมาผัดใส่กุ้งจ้ะนะ จอยก็จะประมาณนี้จะทำ อันนี้ก็ของสามีจ้ะ อบให้เขาตั้งแต่เมื่อเช้าอะจ้ะอันนี้ของจอย สองเมนูก็เสร็จไปจ้ะนี่ เป็ดอบสไตล์จอยเอง อันนี้ก็ผัด คะน้ากุ้งจ้ะน้ำมันหอยโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย